ครับก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนหลักสี่ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องมีเหรียญที่จะมานำเสนอ ให้กับ เพื่อนๆที่นะครับกำลังเก็บสะสมเหรียญนะครับและต้องการเหรียญ ชนิดแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ ที่ทางช่องได้นำมานะครับให้ มิตรรักนักสะสมได้รับชมครับว่า เหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับทางช่องจะขายถูกให้ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะไม่รับซื้อนะครับแต่ว่าจะขายครับในราคา ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของราคาที่ทางช่องได้รับซื้อมานะครับ เรามาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงดีกว่าครับ เราไปแกะดูข้างในนะครับแกะดูข้างใน นะครับ ครับมืออาจจะยังไม่ได้ล้างนะครับพอดีซ่อมเครื่องมานะซ่อมเครื่องจักรนะครับ นี่คือเหรียญองค์พ่อรอเก้าของเรานะครับ ปีพศไหนครับจะหันปุ๊บ จะเจอเลยครับปีพศ2556นะครับเอางี้ด้วยกันครับ ปี56นะครับปี56คนหลักสี่นะครับ มีเหรียญแบบนี้นะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมแล้วก็ใครสนใจนะครับอยากจะ รับซื้อเอาไปเลยครับเหรียญละ200บาทนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ใครคุยถูกใจหรือว่า ต้องการจริงๆนะครับเอาไปเลยนะครับ200บาทเหรียญละ200บาทครับ ดูเหรียญต่อไปนะครับ ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ ปีพศ2556นะครับ พระเศียรขวางนะครับเป็นพระเศียรขวางเช่นเดียวกันนะครับกับเหรียญเมื่อกี้นะครับ แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ รับไป200บาทนะครับรับไป200บาทนะครับ อีกเหรียญหนึ่งครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับปีพศเดียวกันนะครับรับไปเลยนะครับ200บาทครับราคาเป็นหมื่นขาย200บาทนะครับ <laughs> อาจจะเวอร์เกินไปนะครับเพราะว่า ราคาขายของ เหรียญปีพศ2556พระเศียรขวางแบบนี้นะครับ ทางช่องก็ หาไม่ได้เหมือนกันครับนี่คือการรับซื้อมานะครับไม่ต่ำกว่า500บาทนะครับที่ได้รับซื้อมาแต่จะขายให้เพื่อนๆนะครับ ที่นะครับทักเข้ามานะครับในราคา200บาทนะครับ นะครับใครทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ และใครที่เสนอราคาดีกว่านะครับดีกว่าท่านแรกนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ ตามที่ท่านต้องการนะครับ ยื่นข้อเสนอมาให้ทางช่องนะครับทางช่องยินดีนะครับที่จะส่งให้ท่านนะครับ เหรียญแบบนี้ครับไม่มีการปลอมแปลงนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ บางขนาดนี้นะครับจะทำให้เป็นพระเศียรขวางได้ยังไงนะครับ มีหลายเพจนะครับว่ามีการปลอมแปลงขึ้นมานะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า มันเกิดสาเหตุอะไรนะครับที่ว่าเป็นเหรียญปลอมนะครับเหรียญปลอมผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าเหรียญปีพ.ศ. 2556 นี้นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับและก็มีพระเศียรตรงอีกนะครับ พระเศียรตรงด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าทั้ง3เหรียญนี้นะครับ ใครต้องการครับเอาไปเลยนะครับ3เหรียญนี้นะครับ เหรียญละ200 บาท นะครับเอาไปนะครับ รับมา 500-600 นะครับเอาไปเลยเอาไปเลยนะครับเอาไปเลยครับเพื่อนๆ ครับใครทักมาก่อนแต่ว่าใครมีข้อยื่นเสนอนะครับว่า ผมให้เยอะกว่านี้นะครับผมก็ยินดีที่จะพิจารณาให้ ต่อนะครับพิจารณาให้ต่อไปนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับจากราคาที่ผมซื้อมา ประมาณ 500-600 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับต่อเหรียญ แต่ว่าผมจะขายให้ท่านเหรียญละ200 บาทนะครับเป็นพระเศียรขวางนะครับปี56บอกเลยว่า นะครับ สำหรับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆที่นะครับเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่เป็นนักสะสมนะครับจะรู้ว่า เหรียญแบบนี้ครับไม่มีการปลอมแปลงขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะเป็นเหรียญชนิด1บาทนะครับ จะเป็นเหรียญ ปี56นะครับหลายๆท่านว่าเหรียญแบบนี้นะครับ มีการผลิตขึ้นมาผิดพลาดเยอะนะครับผิดพลาดเยอะ ก็โอเคนะครับก็รับทราบนะครับ แต่ทางช่องซื้อมาไม่ต่ำกว่า500 บาทนะครับแต่ขายแค่200 บาทนะครับ มีแค่3เหรียญครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ขายขาดทุนครับขายขาดทุนไปเลยนะครับ มี3เหรียญครับ แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เอาไปเลยเหรียญละ200 บาทนะครับแต่ว่าใครที่มี เขาเรียกว่าการประมูลครับประมูลว่าผมให้คุณเท่านี้ ได้ไหม นี่คือเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขคือใครจะให้มากกว่า200 บาทก็ได้นะครับ ผมจะพิจารณาคือคนที่ให้มากกว่า200 บาทนะครับไม่ใช่ว่าใครที่เข้ามา คนแรกจะได้นะครับ ก็คือ มาเลยนะครับ ใครให้มากกว่านี้นะครับผมจัดไปเลย3เหรียญนี้นะครับ เริ่มต้นที่200 บาทนะครับโอเคนะครับสำหรับช่องคนหลักสี่ channel นะครับก็ยินดีที่จะนะครับ ขายขาดให้ท่านนะครับก็คือขายถูกด้วยกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบการรีวิวเหรียญปีพ.ศ. 2556 ครับพระเศียรขวางไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับและก็อย่าลืมทักแชทมานะครับผมสวัสดีครับ